วันแห่งชัยชนะใกล้มาถึงวันที่โลก็ถูกกับภัยพิบัติจากมนุษย์และศัตรูต่างดาว
นะครับโอเค ก ขอคำเตือนนิดนึงนะครับ คือผมเป็นเจ็บคอนะครับ
เหล่าซุปเปอร์ฮีโร่ทั้งหลายจึงต้องมารวมตัวกันทั้งไอรอนแมน
ก็เสียงอาจจะเปลี่ยนไปนะครับโอเค
เทพเจ้าสายฟ้าธอร์
มาเริ่มรีวิวกันเลย ผมอาจจะพูดนิดนึงนะครับ
นักสู้จอมพลังอย่างเดอะฮัลค์
นิดเดียวนะครับ
และสตีฟโรเจอร์กัปตันอเมริกาเอเวนเจอร์คนแรก
โอเคเจ็บคออยู่นะครับ
ปกป้องโลกไปกับพวกเขาได้ใน
<coughs> ขออภัยด้วยนะครับ
The Avenger Earth My Great Hero
เกมนี้ก็เป็นเกมกัดศพแห่งประเทศไทยนะครับ
3 ทุ่มครึ่ง
โอเค
ทางทูนามิ เมื่อนักซิ่งอย่างเวิร์ดวิลเลอร์ได้หลงเข้าว่า Battle Zone ซึ่งเต็มไปด้วยการแข่งขันเพื่อแย่งชิงกุญแจสู่สามมิติเวิร์ดจึงต้องรวบรวมทีมนักซิ่งเพื่อต่อกรกับเหล่าร้าย ที่คิดจะบุกยึดครองโลก ร่วมซิ่งกันไปให้ทะลุมิติกับเราได้ใน Hot World Battle เสาร์อาทิตย์ 7 โมงเช้า
นะครับก็
ที่จัดขึ้นล้วนแต่เป็นฝีมือของโดยตรง
อาจจะพักนึงนะครับ พูดเยอะเหมือนตะกอนนะครับเจ็บคอ
โยไควอทนั้นทำให้พี่ของฉันสามารถมองเห็น
ยังมาถ่ายให้ดูนะครับ ก็ดีกว่าไม่มีคลิปดูนะ
เหล่าโยไคที่อยู่รอบๆตัวได้
ก็ผมจะพยายามทำคลิปให้ดีขึ้นแล้วกัน
แล้วเหล่าโยไค จะส่งผลทุกอย่าง ต่อชีวิตของพี่ที่พบเจอ
ก็อย่าลืมกด Subscribe นะครับเมื่อดูคลิปนี้จบนะครับ
ร่วมสนุกกันได้ใน โยไควอทวันนี้
โอเคนะ
4 โมงเย็น
อย่าลืมมันด้วยนะครับ
ทางทูนามิเท่านั้น
สำคัญมากเลย
Optimus Prime
กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจนะครับ โอเค
พันธมิตรที่ไม่น่าเข้ากันได้ เพื่อต่อกรกับปัญหาใหญ่
เกมนี้จะมีทั้งภาค 1 และภาค 2 นะครับ ใครอยากโหลดไปหาใน Play Store ได้นะครับ
Transformers Robot in Disguise
เดี๋ยวจะให้ชื่อใต้ description นะครับ
พวกแกจะต้องก้มหัวให้กับผู้นำคนใหม่
เกมนี้ไม่เสียตังค์ครับ แต่ภาคแรกเสียตังค์นะ
ของเราจะสั่นสูง
ทำไมไม่ทำภาค 2 เสียตังค์แล้วภาคแรกไม่เสียตังค์วะน่าดู
พร้อมกันที่มาต่อกร
อ้าวลงอะไรนักหนาเนี่ย
รวบรวมความสามารถพิเศษ
คือวันนี้เป็นวันศุกร์นะครับผมเป็นไข้ก็เลยไม่ได้ไปโรงเรียนก็เลยมา อัดคลิปให้ดูกันนะครับ
ได้ใน จันทร์ถึงศุกร์ 11 โมงครึ่ง
<coughs> โอ้ย
ทางทูนามิ เตรียมท่องราตรีไปกับภาพยนตร์สุดฮิต
อาจจะน่าเบื่อไปนะครับ ก็ขออภัยนะครับ
ที่ทางเราคัดสรรมาให้เหล่าคนนอนดึก
ทนดูนะ
ได้สนุกกันไปตลอดคืน ทั้งแอคชั่นสุดมัน ตื่นเต้น เร้าใจ ไปกับฉากบู๊ทะลุจอ ใน Movie Night พรุ่งนี้ 4 ทุ่ม ทางทูนามิ
ในคลิปหน้าจะทำเป็นสอนสร้างบ้านโมเดิร์นแล้วกัน คิดว่านะครับ ไม่มีอะไรจะทำจริงๆนะ อาจจะเป็นเกมหนอนหันษาก็ได้นะครับ นะ ก็เกมนี้จะแบ่งเป็น part ๆนะครับ ซึ่งมันถ้าอยากให้มีต่อก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนะครับ
ตั้งแต่รู้สึกดีใจที่รอดตายก็วันนี้ อยู่ๆแมวก็มีเรื่องอะไร
โอเคนะครับ ก็ขอจบคลิปเราวันนี้ก็ขอลากันไปก่อนสวัสดีครับ